สวัสดีจ้า ครูน้อย101 จ้า
101 จ้า
มื้อนี้มื้อที่2จ้าเฮากัจะมาทัศนศึกษา วัดภูวโนรมจ้า แล้วก็จะมา ต่อแถวไปขึ้นนั่งสองแถวก่อนจ้า เพราะว่ามันสูงมากเนาะ เฮาเดินบ่ไหวเนาะไปกันเลยจ้า
ไปค่ะ
ไปค่ะช่องอะไรขนมตาลเอาไม่ก็มา
ไปค่ะช่องขนมตาลหญิงฝากด้วยนะคะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ เอฟมาใส่ได้ไหมล่ะลูกเสื้อ
ไปได้ไหม
แม่ว่ามันเปื้อนแม่ก็เลยไม่เสนอให้ใส่
นั่งหนานั่งก็ได้ว่าไปนั่งหนาเลย
ไป
พร้อมแล้วเดินมาเลยนะครับ
บีทอยู่ข้างหลังบีท
ต่อไปเราจะ
ต่อไปเราจะขึ้นไปที่วัดภูวโน
วัดโนรม
รมนะคะเราจะไปผูกผ้าสีแดง ไปลอดท้องพญานาคเสร็จแล้วข้างบนก็จะมีพระใหญ่ให้เราสักการะบูชา
ค่ะ
แล้วก็จะมีระฆังนะคะ ตรงข้างๆแล้วก็จะเอาเหรียญเนี่ยค่ะไปผูกระฆังเป็นแถวนะคะ
ขอพร
โดยแลนด์มาร์คของวัดภูวโนรมก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ขึ้นเขาไปเลยค่ะ
พี่โบซีซั่น2เวอร์ชัน2
เราก็จะไปขอพรกันค่ะ พญาเต่าเสี่ยงโชคมหาลาภ เขาทายถ้ำอยู่นี่บ่เนี่ย เขาตัดต่อ ทำบุญจ้าน้องแนน
หนูยังไม่ได้ทำเลย
ทำแล้ว ไป
ไม่เขียน เขียนไหม นี้นะคะ ก็จะเป็น เราจะเขียนชื่อ คนที่เราจะ อุทิศส่วนกุศลให้ หรือว่าชื่อคน
เดี๋ยวไปฟังหน่อยค่ะ
ไม่ติด เอาแม่ไม่มีไฟเหรอคะข้างใน
ได้ไหมคะท่านรอง รางวัลที่หนึ่งมันก็ออกง่ายสิ
แม่นบ่คะ
ห่อนมากค่ะ
น่าจะได้
ต้องรอนะ
ได้แม่เดี๋ยวเอาไปนี่ท่านรอง
อืม
เออเอานี่
อืม ดูแลหน่อยดูแลหน่อย
เป็น ไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่ง
ได้ล่ะ
บ่ท่านใหม่เบิด
ครูน้อย
ถือไปเลยบ่
แม่นี่แม่มาต่ออันนี้นี่
ใหม่เบิดอยู่ ตัวเดียวนี่ ถือยางไป
นี่อันนี้นี่
ลงลางเลย
น่ะไอ้ไฟเยอะๆค่ะ
เสี่ยงโชคค่ะ
ได้เด้อ
เราบ่ได้ ใจนั่นให้เฮาเนาะ มันใหม่อยู่นี่ เสี่ยงโชคนะคะ มานะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ
หน้าเป๊ป
ก็เป็นจุดเช็คอินนะคะ เช็คอินค่ะ
อันนี้เยอะเพราะว่า ตอนนี้เราจะ
แล้วเราก็จะไปไหว้ขอพรอีกเนาะ
อันนี้
จุดที่สอง
เราจะใช้เหรียญ ใช่ไหม
โยนไม่ได้เตรียมเหรียญมา
ไม่ใช่ค่ะเหรียญ
ทางลงไปลานพญานาคค่ะ
นี่ค่ะ เคาะ ปัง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 ไปอย่างเงี้ย
ปังปังปังนับดูว่ามีกี่อันหนึ่งสองสาม
นี่ค่ะเคาะเคาะ ใช้เหรียญเคาะ ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ วันนี้เราจะใช้เหรียญเคาะ มันจะอยู่ตรงนู้นเสร็จปุ๊บจะมีผ้าแดงจะมีช่องให้ลอดนะคะภูวโนรมภูมโนรมจะมีช่องตรงนั้นนะคะตอนนี้เขาไปถ่าย MV กันหรือเปล่าตรงนั้นเนาะ
22 ที่เขามาเต็นเนาะ แล้วก็จะลงไป ลานพญานาคนะคะ เดินดีๆนะคะ
อ่า
<laughs> โอ้นี่เพิ่นเปิดไหมจ้ะนี่
โอ้นี่คาเฟ่
จะมี เปิดหรือยังคะยัง
นี่ปิดอยู่ค่ะก็เลยยังไม่เปิด
วันที่5
นี่แล้วก็ ที่สุดก็จะมีเหรียญ
สวยงามมากค่ะ น่ามาสักการะเนาะขอพร
น่ามา ค่ะ
ขอพร สมหวังสมหวังจ้า
ค่ะ
คุณครูนครอย่าเร็วหลาย <laughs> มา เขาบอกมีเหรียญเลย
ก็หยอดแล้วตอนมาแล้วก็ นี่แล้ว
เออ
ก็มาละหยอด
หลวงพ่อยอดดี
แล้วก็ยอด ดีสีหาสายยาก อ๋อนี่คือปลา
อืม
อีหยังนครจะถึงยัง
สวยงามมากค่ะ
ที่มาขอคู่ด้วย
และเป๊ปซี่ขอให้ได้พศ3เร็วๆ
ขอให้ได้คอนโซล3ปีหน้านี้ โอ้ ยังเร็วหลาย
มันจะสวย
เป็นยังไงบ้างคะขึ้นไปวัดเมื่อกี้
โอ้ย แบบว่ามีความสุขมากได้มาทำบุญจ้า ได้มาทำบุญมีความสุขได้ออกกำลังกาย
แม่ปะค่ะ
สุขใจ มากขอพรให้ถูก
เอา
รางวัลที่หนึ่ง เดี๋ยว พี่โอล่ะ เอาบ่
มอนเข้ามาให้ดิ
ตอนนี้เราก็จะกลับนะคะขาลงก็เดี๋ยวนั่งรถกลับเหมือนเดิมค่ะ
ยูทูบเบอร์สาว ยูทูบเบอร์สาว นะคะอะไรต่อคะอะไรต่อคะ
โอ้หันใจพอท่านอิ่มจ้ะ มันเมื่อยแฮะ อ้าวนั่นไงพี่อูไม่กลับเหรอ
แม่ไม่กลับเหรอคะ
จ้ะ
ยังแม่ถ่ายอยู่
เราก็จะลงไปข้างล่างเหมือนเดิมค่ะ โอ้สวยมากค่ะดอกซากุระ
อุ้ยสวยจัง เอาแม่ ชมมันหน่อยแม่ไม่ชมหน่อยซากุระยังไง
อือฮะยังเถอะ
แม่ก็ต้องชมว่าคุณครูสวย
นี่เลย
อาลี
ร้านขายของกับพี่นะจ้า โอ้หมวกคือของแม่กันยังเหลือ อยู่โน่นแพงนะถ้าเราไปซื้อภาคใต้น่ะ100
ไม่ถึง60 บาท
นั่นสีอย่างนี้น่ารัก นะ
เนี่ยหนูชอบอันนี้
แบบข้างบนได้จักบาท
หัวใหญ่เกิน
เดี๋ยวเขามาพัดลมมา
ไป <laughs> ชื่อยังไปฝากกระโดดม่อนอ่ะแม่ขึ้นเดี๋ยวหนูจะถ่าย
จ้าเราจะไปต่อที่ไหนนะน้องโบ
ตลาด
ตลาดอินโดจีนค่ะ
อินโดจีนค่ะ
ไปขึ้นรถกันเลยจ้า
กันเลยจ้า
หมานไหมจ๊ะ
ยาดมยาอมยาหมอง
อ่ะแม่
ไม่ได้นี่ติดไว้นะเนี่ยขายตามราคา
แม่เปิดดิ
จ้าแล้วก็มาหาซื้อเสือไปฝากจ้ะ เจ้าของก็อยากใส่คือกันเลยล่ะ เอาให้ตัวเองนะ
หานี่ก็ใส่เหรียญส่งการได้ใส่สบายมันผิว
อืม ทุกไซส์ราคาเดียวเหรอคะ หรือว่าตามราคา
S ถึง XL ตัวละ100จ้ะ
S ถึง XL
จ้ะยกเว้นไซส์
โอเค มีคอ V ไหมคะ
เอาสีขาวของแม่ร้อยหนึ่งบ่หัน
มีจ้ะ แม่นค่ะ
เออ
ข้อวีกับมีข้อวี
ค่ะ โอเค สวยมากค่ะ แม่บรรยายสิ
สวยมากค่ะ ไม่รู้จะเอาสีไหนค่ะ
<laughs>
มันสวยมากค่ะ
นี่สีนี่ก็งามสีมาใหม่ใส่มาใหม่
ซื้อไปใส่สงกรานต์เป๊บได้อะไร
แล้ว
บอเป้าตลาดหยัง
ตลาด อินโดจีน
นี่
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยว
เราก็จะไปตลาด
อินโดจีนค่ะ
อินโด จีนค่ะโดยรถอะไรคะเขาเรียกรถอะไร
รถ
สามล้อเครื่องมอเตอร์ไซค์เครื่อง
สกายแลบ
ว่า
เขาเรียกว่าสกายแลบ
บริการหน้าเหลี่ยมใช่ไหม
สกายแลบค่ะ
สกายแลบจ้า ยุมุกดาหารเขาเอิ้นรถหยังจ้าอ้าย จ้าน้อง
สกายแลบ
รถสามล้อ สามล้อ สามล้อจะพาเราไปนะคะ ไปตลาด อินโดจีน เราจะไปซื้ออะไรไปกันเลยจ้า มากับยูทูบเบอร์
ขนมตาลหญิง Channel ค่ะฝากด้วยนะคะ
จ้า จ้า ถูกใจกดไลค์
กดแชร์กด
แชร์
subscribe ให้ด้วยค่ะ
กด subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ อะไรเป๊ป
เข้ากัน
อุ้ยมันไม่ขึ้นเขาหรอกลูกอันนี้มัน บ้านแม่ถ้าได้ขี่ตุ๊กๆนี่ดีนะดีกว่าขี่ปั่น
โมเมนก็คงแห้งคน
บอกโอ้แล้ววัยรุ่นเนาะ
อุ้ยดอกอะไรสวยจังเลยสวย
เราจะถึงแล้วนะจ๊ะ เราค่อยมาซื้อนะลูกนะ เงินทิปเรายังมีอยู่นะ
เงินทิปเรามีอยู่นะ ได้ทิปเยอะไหมคะ
ใช้ไปแล้วซื้อหมูยอไปแล้ว
หมูยอกันไม่กล้วยเราให้หัวหลายเนาะ
บ่ใบกล้วยเพิ่นหลายได้บ้านเฮาบ่มีใบกล้วยจ้า
แมน บ้านถ้ามันมีใบกล้วย
อ้าว มาถึงแล้วนะจ๊ะเราก็จะไปซื้อค่ะเดี๋ยวจะจ่ายนะคะเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ
นี่ใช่ไหมคะโอเค อ่า แม่เอาจ่ายพี่
อเมซอนก็มีเหรอคะ
พี่ไม่วันนี้ว่าจะไม่กิน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ตังให้หนู
เงินเหรียญแม่
เนี่ย
สักครู่นะคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
Thank you very much ค่ะเอา
เราก็มาถึงเดี๋ยวถ่ายคลิปวิดีโอ
แม่
รางวัลนะคะ รับรางวัลจากผู้เกษียณจ้า เมื่อคืนให้แล้วก็ให้อีกค่ะให้เรื่อยๆจ้าสายทานน้ำใจค่ะของผู้เกษียณค่ะขอให้ มา100คืนกลับไปพันเท่าหมื่นเท่าล้านเท่านะคะขอบคุณค่ะ
ร่างกายแข็งแรงค่ะ mini heart
มันไปอยู่ในตลาดแล้วล่ะ
อูฟูมากเลยค่ะ อูฟูมากเลยค่ะ
เงินมันไปอยู่ตรงนี้หมดแล้วค่ะ
อันนี้เต้นได้เมื่อคืนใช่ไหมคะ
เต้นได้เมื่อคืนค่ะ
โอเค อันนี้นะคะ
น้ำพักน้ำแรงค่ะมื้อนี้มื้อที่สองเอามากินข้าวอยู่ร้านนะคะ ร้านแม่น้ำโขง
อาหารพื้นเมือง
อาหารพื้นเมืองไปกันเลยจ้า กินข้าวเที่ยงจ้า
โอ้เที่ยงตอน เที่ยง
แม่แป้งไม่มี
ข้าวร่มจ้า
อันถ่ายแม่อูด้วย
ไปอุ้งอิง
ถ่ายแม่อูด้วย
โอ้สวัสดีจ้าแม่เข้าร่มหน่อยแม่
จ้า
<laughs>
รางวัลที่หนึ่งได้แล้วค่ะ
ทำอะไรคะ ก่อนทานข้าว
ล้างมือค่ะก่อนรับประทานอาหารนะคะ
รับประทานอาหารกลางวัน
ล้างมือเสียก่อนก่อนจะกินอะไร ล้างมือเขาไว้ความปลอดภัยสะอาด ล้างมือเสียก่อน
สวัสดีครับด้วยนะครับ สวัสดีคณะครูผู้บริหารและผู้บุคลากรนะครับการศึกษากลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา
โอ้ยลมลื่นเนาะมีน้ำมีปลา
ที่1 นะครับ กำแพ
คงได้กินปลาบ่อนี้แหละมั้ง
งหนองห้างนะครับสระกำแพงใหญ่นะครับ ถ้ากล่าวผิดประการใดต้องกลับขออภัยด้วยนะครับ
เอาแม่มีวงด้วย
พี่คาราบาวมาเองนะคะ
แล้วมาไก่ตู้บ้างชาวบ้างนะครับสบายๆกันไป ขออนุญาตให้ไปที่เป็น ผมก็จะลุกไปเรื่อยๆนะครับเชิญครับเชิญครับ
เช็ดไหมค่ะเช็ดไหม
ดูเด็กท่านจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อ๋อ มันไม่ได้สิ อันนั้นคนขับ เพราะอันนี้หกค่ะ อันพี่โบนั้นคนขับนี่ ของเรามันเหลือหลายคนค่ะ อันนั้นมันคนขับค่ะแม่ โต๊ะสุดท้ายเป็นคนขับค่ะ
จ้า ที่อะไรนะร้านอะไรนะนาริน
มีอะไรบ้างคะแนะนำ
มีอันนี้อะไรคะ
ยำปลาดุกฟ
ยำปลาดุกูฟู
ตำถั่วหมูกรอบ
อันนี้ตำถั่วหมูกรอบ
อะไร
ต้มยำพวงไข่
พวงไข่ ปลาไข่เจียว
ไม่ใช่อะไร ทอดไข่อาหารขาดไม่ได้
นี่ค่ะ
ผัดผัก
สมาชิกของเรามีครูชัยพัฒน์ค่ะ
แล้วก็อันนี้ไงยังไม่ได้นี่ตำอันนี้อะไร
ไม่ใช่อันนี้มันกินแบบนี้ไง
บอกปลาดุกฟู
กินข้าวกันนะคะ
ค่ะ กินข้าวน้ำกันจ้าแซ่บๆจ้าไปกันเลยค่ะกินเลยค่ะถึงโรงเรียนมุกดาหารแล้วหรือว่าโรงเรียน
ไม่ใช่ ค่ะ
มุกดาลัยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อุ้ยคุณครูโรงเรียนเพิ่นก็มีแต่คนงามๆจ้า
ได้เลย
คนทางมุกดาหารนี่มีแต่คนสวยๆนะ เพิ่นว่าคนผิวดีเด้ นะ มา
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายพี่มาไปก่อน มายูทูบเบอร์มา เราก็จะไป ชม
แม่พูดสิ
ศึกษาดูงานเนาะ
Yes
โรงเรียนเพิ่นเนาะสะอาดสะอ้านเนาะอยู่ในเมืองเนาะ เอาร่ม
ลมปัง
โรงเรียนสะอาดน่าอยู่นะคะสถานศึกษา
ร่มเลยนะคะ
ตรงนี้ค่ะเราก็มาเลยกันไปกันเลยจ้า โอ้โรงเรียนพระราชทาน วิสัยทัศน์องค์จิตมีหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้มาถึงที่ นั่งแถวไหน แถวนี้แหละ แถวไหน เราก็จะนั่งแถวนี้นะคะ พ่อบอก นั่งตรงนี้นะคะ จ้าเราเข้ามาในสถาน ห้องอบรมแล้วค่ะ
โอเคอ่ะซอพูด
ตอนนี้อยู่ในห้องประชุมนะคะ เรามาศึกษาดูงานนะคะ เป็นโรงเรียนมุกดาลัยนะคะ
สภาพเหมือน
สภาพซอนะ
เข้ากับมาดูงานแล้วจ้า ดูงานที่โรงเรียนบ้าน มุกดาหารหรือว่ามุกดาลัยจ้า นี่ก็เป็นบริเวณโรงเรียนเพิ่นเนาะเนาะ น่าอยู่จ้าเป็นโรงเรียนในเมือง อยู่ในเมืองมุกดาหารจ้ะ
ชั้นไหนบ้างคะ
ฮะ
มีชั้นไหนบ้างคะ
มีอนุบาลถึง
ถึงม
ม.3 ค่ะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสค่ะ
.3 เด็กกี่คนคะ
เด็ก700กว่าคนจ้ามีเด็ก700 กว่าคน
โอเค ไปไหนต่อคะ
เราก็จะไปตามอัธยาศัยค่ะทีนี้ก็จะกลับบ้าน อุทุมพรของเราค่ะแล้วก็จะไปขึ้นรถนะคะโรงเรียนจะอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเลยนะคะ
<laughs> แม่นี่ข้างหน้า
รถก็จะมาเราจะ มานั่งรอรถก่อนนะคะ มานั่งรอรถนะคะ
ค่ะ
ท่านผอ.ก็ สุดสวยค่ะ
อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ humid มากค่ะ อบอ้าวมาก ทั้งอบทั้งอ้าวค่ะ
อ๋อ อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
อากาศร้อนมากค่ะ
นั่งรออะไรคะ
นั่งรอรถทัวร์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ลูกสาวกับมีแต่คน จ้า เรากำลังเดินทางกลับจ้า ถึงไหนแล้วเป๊ป ยโสธร ตำบลอะไรเจริญเนี่ยแหละ
ไทยเจริญ
แล้วก็ผู้เกษียณก็ใจดีจ้า แจกตลอดทางตั้งแต่มาจนกลับค่ะ เนี่ยชาเขียวจ้ะ
อิ่มฟรีไปเลยค่ะ เอามาค่ะน้ำมา ค่ะขอบคุณผู้เกษียณค่ะ
เรากลับ ด้วยความอิ่มท้องจ้ะ
อิ่มท้อง
ค่ะ
ทิปเงินทิปก็ยังใช้ไม่หมดเลยค่ะ
ค่ะเงินทิปก็ยังใช้ไม่หมดจ้า
ทริปนี้แบบสุดยอดค่ะ
สุดยอดค่ะ โอ้ น่าจดจำจ้า
เจอกันทริปต่อไปค่ะ
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้า
เอาไหมแม่
เอาจบเลยบอกมันเป็นพ่อ8 นาทียัง
ไม่รู้เหมือนกันยังไหม
เดี๋ยวตอนเขาลงเขาจะกลับเขาจะจบคลิปก็ได้
พัดพง โอ้โหเจ๊แอนนะคะ เจ๊แอนอาซอแห่งพิมโฟโต้
ซอแอน
ซอแอนแห่งพิมโฟโต้นะคะ
ทีมโฟโต้บริการประทับใจ
บริการทุกระดับประทับใจ
โอ้ยเล่นกับไปท้ายได้ค่ะ
บัดนี้ยายแหลมแกเหลา ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงแฝงแววสาใจแต่จะดูมาไปพัทยาพันพง
ต้องมีคือกับเมียแน่อยู่
เอาสาวตัดใหม่ไหมนะ เอาสาวตัดใหม่ไหมเนี่ยมาได้เด็กมาแล้ว รถมันสิวุ่นวายจ้า เมื่อนี้เฮากลับมาฮอดราศีสไลด์ละจ้า
โอ้
อีก25 กิโลกับฮอดอุทุมพรละจ้า
สมอยู่ อันกาบกล้วยไม่กาบอ้อยเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยจ้า ครูน้อย101จ้า bye bye เจอกันคลิปหน้าจ้า
มาเด้อขั้นนั้นนั่น ขั้นแรกมาเพิ่งอัน
กันเพราะว่าเปลี่ยนว่าไม่กี่ก็มันจะได้20 เพลงอยู่
โอ้ยเดชาย